เข้าๆมันจำไม่ได้
อ่ามันยังไม่ไม่ไม่
มันยังไม่มันยังไม่
มันยังไม่สนิทอ่ะ
อ่ามันยังไม่สนิทอ่าเพราะว่ามันฝันแล้วมันแบบมันจำมันจำแบบไม่ได้เราก็เลยให้ฝันย้ำๆก่อนว่าตัวเลขนี้จะมาตัวเลขนี้จะมานะ
อืม อืม อ่า อืม
นอนฝันเอานะ
อ่าฮะ
อืม
เอา
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตีจากความฝันทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
อืม
ก็ตีจากความฝันทั้งหมดทุกอย่างที่ปู่นี่นะปู่ก็ตีจากความฝันแต่ว่าบังเอิญทุกครั้งนะผมว่าบังเอิญบ่อยมันมันก็เหมือนว่า
ใช่ ใช่ ไม่มันก็ถูกหมดถ้าถ้าคนจับเล่น
อ่า อ่ามัน
ในใบพลูเนี่ยถูกทั้งสามตัวสองตัวบนล่าง
ไม่ไม่เข้าใจว่าเออหลายคน
แต่เราจับจับให้วางล็อกให้ไม่ถูกเฉยๆถ้าเราวางล็อกให้ถูกก็ถูกหมด
เออ อ่า อ่า <laughs> ก็ต้องไปนี่บ้างไงบางที
อ่า ใช่ไหมเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งเก้าอย่างเงี้ยถ้าเราเล่นเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เก้า
อืม
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อ่า
อ่ามันก็จะอยู่ในนี้
อ่า
มันได้หมด
ครับ
อ่า
ก็ถือว่าก็ถือว่าผมว่า
เหมือนไอ้หนึ่งสี่หก
ผมว่าโอ้โหมาแบบนี้ไม่เหลือแล้วอ่ะโอ้โหคิดว่า
อ่า แล้วก่อนก่อนหวยออกเราฝัน
อ่า
เราฝันว่าเอ่อเอาระเบิดไปวางห้าง
อ่า
เอาระเบิดไปวางบนห้างคนนี่แบบตายเลยในระนาดเลยแล้วก็บอกว่า
อืม
ออกแน่นอน
อืม
ตัวนี้ออกแน่นอน
โหดนะ
อืม
โหดนะ
มันก็เลยเราก็เลยว่างวดนี้ต้องตูมใช่งวดงวดนี้ก็เลยต้องตูมว่าอย่างนี้อืม
เล่นซะเล่นละกลางห้างเลยนะโอ้โห <laughs> บางงวดนี้ต้องแตกแน่นอนใช่ไหม
แล้ว ลูกศิษย์ก็ ถูกทุกคนนะ
อ่า
อ่าทุกคนส่งใบพลูมาให้ปู่นะจำได้ไหมที่เราไป
อ่า อ่า
อ่าที่บ้านจัดสรรอะบ้านอะไรนะ
ที่บ้านบ้านจัดสรรที่บ้านอ่าอะไรนะธรรมะธรรมะธรรมะจัดธรรมะรักษา
อ่าบ้านไอ้ธรรมรักษา จ้ะปู่เขียนให้หนึ่งเก้า
บ้านธรรมะ อ่า
อ่าตั้งแต่วันนั้นอ่ะเขียนให้เจ้าของ
อ่า <laughs> เจ้าของคงจะดีใจแหละ
อ่า ก็ทักมาเลยเออ
เออเจ้าของดีใจแหละว่าเจ้าของจัดจัดอยู่แล้วจัดได้ให้
อืม ครูมาเลยบอกว่าปู่เขียนให้เก้าศูนย์ห้า
อ่าปู่เขียนให้
กับหนึ่งเก้า
ปู่เขียนให้แต่ว่าแอดไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอ่าเป็นช่วงแรกๆที่ยังไม่ไม่ไม่ให้เลขใบพลูปู่เพราะว่าอย่าลืมเลยนะใบพลู
อืม ใช่ อืม
ซื้อมาฝากเลยเด้อ
ซื้อหมากกับพลูมาฝากเนาะ
<laughs> โอ้ยแต่ดิซื้อทุกคนสิกินไหวอยู่หมด
เมื่อวานเนี่ยหมากพลูหมดใช่ไหมก็เลยขับรถไปตลาด
เออ
ขับไปจอดตลาด
เออ
คนในตลาดก็บอกงวดนี้ซื้อเลขทะเบียนรถปู่เลยงวดนี้ต้องซื้อเลขทะเบียนรถปู่เลยอืมปู่มาเอง
อืม อ่า อ่าปู่มาเอง
อืมเอฟซี ในตลาดเยอะมากเลยอืมหนูตามใบพลูนะได้ไหมเออก็ได้คนละร้อยสองร้อยอืม
อ่าเพราะว่า เออ ได้ได้ได้ดู <laughs> บางคนได้ไหมบอกว่าได้ดู
อั้นก็ซื้อก็ว่าอั้นก็ซื้ออืมแล้วก็เขาก็ถูกอืม
<laughs> เออ เออเนาะ เพราะว่า
แล้วเราชอบหนึ่งเก้าล่างด้วยไง
อืม
อืม
ไอ้ถ้าถ้าถ้าบางทีช่วงนี้มันก็อย่างว่านะ
อืม
ปล่อยไปมันก็เลขอั้นอ่ะไม่เราก็เราก็เราก็นี่นะเราก็สงสารคนที่ที่ที่นี่นะ
เราก็เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้ทุกคนถูกอยู่อืมแต่ที่ให้ไปก็คือเผื่อไปหาซื้อใบรางวัลตัวถูกสามสิบสี่สิบล้านเหมือนเขา
อ่า นี่ ผมผมจำได้เลยว่าที่ที่เราเคยพูดอยากให้เขาเอากลับมาเหมือนเดิม
อืม
เจ้ามือจะได้ไม่ต้องอ่า มีการต่อต่อรองนะไม่มีการต่อรองเยอะ
ใช่ คนจะได้ได้ตังค์บ้าง
อย่างน้อยก็เจ้ามือก็ยังมีรัฐบาลมาหนุนว่า
อันนี้ถูกร้อยหนึ่งก็
อ่า
จ่ายครึ่งหนึ่งก็ตายพอดี
อ่า และอีกที่เราไม่ได้
อืม
อันก็อันแค่พอสี่ห้าตัวยังพอว่าใช่ไหมเล่นอันตามหมดเลยเจ้าไหนดังมาจากไหนดังเอาหมดหยิบไอ้เลขดังๆมาอันหมดเลย
เอาหมดเลย อืม ดีที่เราไม่ดัง
เออ
อืม
ดีที่เราไม่ค่อยจะดัง
เดี๋ยวก็ไปชนกับเลขดังแต่ก็เราไม่รู้หรอกว่าจะชนกับใครอะไรยังไงมันฝันมาแบบนั้น
อ่า อ่า
ฝันมาแบบนั้นเราก็ให้แบบนั้น
อ่าฮะ
อืม
แล้วมีเกินเกินไหมยังไม่มีเกินเลยยังไม่มีเกินเลย
หืม มันยังไม่ฝัน
ยังไม่ฝัน
มันยังไม่ฝันเดี๋ยวขออีกสองสามวันก่อน
อืม
อืมให้มันเห็นชัวร์ๆก่อนว่าเนี่ยพยายามนอนมาสามวันแต่มันก็ไม่ฝัน
อ่า อืม
อืมแต่ก็ฝันว่าอันก็ฝันอยู่นะฝันว่าฉีกผ้าขาว
อะไรนะ
ฉีกผ้าขาวแล้วก็ไปเย็บ
ฉีก
อืม
ฉีกผ้าขาว
อ่าที่เรานุ่งอาบน้ำวันนั้น
อ่า
อืมเอาผ้าขาวนั่นไปเย็บขอบ
แล้วให้ เย็บขอบ
อืม
เย็บขอบอะไรอ่ะ
เย็บจะเอามานุ่ง
เดี๋ยว
หรือเขาจะให้ปู่นุ่งขาวก็ไม่รู้
อืม
อืม
ฉีกผ้า
อืม
เฮ
เป็นสองอัน
เฮ เฮก็ห้า
อืม
<laughs> เฮก็ห้าฉีกก็ห้าแล้วแอดประวัติไล่นะครับตอนนี้
อืม ก็เดี๋ยววันนี้จะลองเขียนตัวเลขแล้วก็นอนฝันดูว่าจะใช่หรือเปล่า
อืม จะเขียนให้ดูไปเลยหรือยังไงไม่เขียนจะเขียนเอง
ยัง ต้องเขียนแล้วนอนก่อนนอนก่อนแล้วถึงว่าอ๋อใช่นะเหมือนวันนั้นพอเราเขียนหนึ่งเก้าไม่เหมือนตาเลย
โอ้โห อืม
จึ๊กจึ๊กจึ๊กอืม
อ่าเหมือน
ทำไมไม่เขียนให้เก้าเจ็ดศูนย์เนาะ
เหมือนองค์ปู่ไปบอกเลยใช่ไหมเหมือนองค์ปู่กาดำไปบอกเลย
อืม แล้วก็มาฝันวันออกว่าไปวางระเบิดอีกยังไงก็ถูกว่ายังไงก็ถูกอืมไอ้ช่างนี้นะ
อ่ายังไงก็ถูก อ่า
ช่างที่ทำไอ้หล่อพระแกะแบบเรานะ
อ่า
อืมก็มาวันนั้นก็มานั่งลุ้นหวยนี่ก็ถูก
นะก็ได้อีก
อืม ถูกเลขท้ายสามตัว
อืม
อะไรอ่ะผมไปซื้อได้ไงผมไปซื้ออะไรกันมันออกเก้าสองอะไรนะ
อืมก็เป็นเป็นมันเป็นบุญจากที่เขาทำพระให้เราด้วย
ใช่เขาเขามาสามงวดไอ้ไอ้งวดแรกถูก
อืม อืม
แล้วไอ้งวดที่สองไม่ได้มาไม่ถูกงวดที่สามมาเลย
อืม อืม
มาแล้วถูกแล้วไปกดซื้อยังไงก็ไปถูกแต่ว่าเขาซื้อหมดนะ
อืม อืม
เก้าไอ้เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดแต่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้อใต้ดิน
อืม อืม อ่า อืม
อืม
พอพออย่าย้ำ
อืม
อย่าย้ำคำว่าซื้อเยอะ
เพราะว่าวันนั้นเพราะว่าวันนั้นเขามากันสองคนแล้วปู่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะไปซื้อสามตัวเนี่ยก็ให้ซื้อเก้าเจ็ดศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า <laughs>
อืมแค่นั้นเอง
อืม
อืม
เอานะก็ตามนั้นดูแล้วกันนะวันนี้แต่ปูเมื่อกี้ฝันว่าใส่ผ้าขาว
อืม
ผ้าขาวฉีกเป็นสองชิ้น ส่วนตัวแอดตีไปแล้ว นะ
อืม
ห้า
หรือว่าเข้ากรรมฐานชุดนี้อาจจะได้ใส่ชุดขาว
นะ
อืม
<laughs> จะห้าสองแปดได้หรือเปล่า
อืม
<laughs> โอ้ยตอนนี้คิดไม่ออกแล้ว
จะใส่ จะใส่ชุดขาวจีวรจีวรขาวใครที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพตัดผ้าจีวรสีขาว
อ่า อ่า อ่า
ให้ปู่เข้ากรรมฐาน
อ่า
ก็สามารถอ่าร่วมบุญได้อืม
อ่า อืมอาจจะฝันให้ไปใส่ผ้าขาวอะไรเนี้ยใช่ไหมอาจจะให้ใส่ผ้าขาวเราก็ที่ปู่ก็คือ
อืม ใช่ ก็เหมือนให้ใส่ชุดขาวนะไปไปเข้ากรรมฐานรอบนี้อืมแล้วก็เลยว่าจะสั่งตัดจีวรขาว
อืม อืม อืม
อ่า
สกิดชุดดีชุดหนึ่ง
ชุดเดียว
ชุดเดียวพอ
ชุดเดียว
ชุดเดียวพอ
อืม
ใส่นั่งกรรมฐานชุดเดียวอ่ะใครจะเป็นเจ้าภาพก็แล้วแต่ใครไม่เป็นเจ้าภาพก็ไม่เป็นไร
ใช่ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่บอกบุญอืมเพราะว่าเราสั่งตัดอยู่แล้วเรานุ่งอยู่แล้วเพราะว่าทำอะไรมันต้อง
อ่า แกบอก ก็ร่วมบุญมาปู่ก็จะได้เอาชื่อไปนั่งกรรมฐาน
ทำให้ดี อืมเพราะอย่างน้อยเราเป็นเจ้าภาพในผ้าขาวในในที่ปู่นั่งกรรมฐาน
อืม
อ่าจะได้เป็นอานิสงส์อืมจะได้ถูกอีก
อืม <laughs>
อืม
นะครับก็เดี๋ยวปู่ก็จะเดินทาง
อืมเพราะว่าช่างช่างตัดช่างตัดเนี่ยช่างตัดเพราะมันเป็นผ้าไหม
อืม
อ่าสองหมื่นก็สองหมื่นสาม
อืม
ไตรหนึ่งสองหมื่นสาม
อืม
เราก็ช่างสั่งช่างตัดแล้วก็
อืม
ใครจะร่วมบุญร้อยสองร้อยก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ปู่ตั้งใจจะเข้าแล้วก็เลยเขามาให้เห็นว่าเราเอาผ้าขาวไปเย็บเพื่อที่จะมานุ่งแสดงว่าให้เรารอบนี้ให้ใส่ชุดขาวเข้ากรรมฐาน
อืม ไม่ให้ไม่ให้ใส่ชุดดำละไม่ให้ดำละให้ขาวให้ใส่ขาวอ่ะ
อืม อืม มันก็ใส่ขาวบ้างดำบ้าง
ใส่ขาวนี่ก็สวยนะดูดีออก
เออใส่ขาวบ้างดำบ้างนั่นแหละเพราะว่าบางทีที่เราไม่ใส่ขาวเพราะว่าอะไรน้ำหมากมันเปื้อน
อ่า
อ่าต้องใส่ดำใส่บ้างบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวแต่งตัวอย่างนั้นเดี๋ยวแต่งตัวอย่างนี้เราแต่งตัวเราไม่ได้อะไรหรอกเราแค่ปกปิดร่างกายของเราเนี่ยให้มันไม่ให้เกิดความละอายจะเดินแก้ผ้าไปเขาก็ว่าเราบ้าตัวเนาะ
ไม่แก้ ไม่แก้ผ้าก็ดีแล้ว
เออไม่แก้ผ้าก็ดีฉะนั้นเราจะนุ่งอะไรก็ได้
แต่บางคนบอกบางคนก็บอกว่าแก้ผ้าก็ดีนะ
ดังนั้นเราจะใส่ยังไงก็ได้อ่าหลวงปู่ท่านไม่เคยยึดติดในอาภรณ์ในการนุ่งนุ่งสีไหนก็ได้
อ่าเนาะ นั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเรื่องสีหลากหลายก็ธรรมดานะแต่ว่าเราก็
อืม อืม
คิดว่าเราปฏิบัติก็คือปฏิบัตินะ
ใช่
นะครับอ่ะนะครับ
แล้วมันอยู่ในใจ
อืม
การปฏิบัติมันอยู่ในใจมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก
อืม
จะนุ่งยังไงก็ได้ศรัทธาก็ศรัทธาไม่ศรัทธาก็แล้วแต่เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
อืม
อืม
เราก็อยู่อย่างนี้มาตั้งนมตั้งนานปู่ก็อยู่แบบนี้มานาน
ใช่ ก็อยู่แบบนี้เออแต่งตัวยังไงใส่เสื้อผ้ายังไงก็ มันไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราอยู่ในพื้นที่ของเราเราไม่จำเป็นต้องเราไม่ใช่ผู้พิเศษ
อืม อืม
อืม
ก็ถ้าบุญสัมพันธ์ถูกโฉลกกัน เลขมันก็จะได้เอง
ก็จะได้เอง
อ่ะ
บางคนบอกให้ไปแล้วไปเอาแต่เลขฝันตัวเอง
<laughs> เหมือนแอดมาเนี่ย
อืมอืม
อะไรครับเพราะว่าปู่บอกว่าห้ามแล้วห้ามซื้อห้ามอะไรทุกอย่างก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ไม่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 อะไรเลยไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งกับพวกนี้นะครับแต่ว่าก็จะพยายามเป็นสะพานบุญที่ดี
อืม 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 เราก็ให้เราก็พยายามเอาให้ถูกนั่นแหละอืมไม่มีใครอยากให้ผิดหรอกก็อยากให้ถูกนั่นแหละอืม
อืม อ่ะ นะครับ ก็
อยากให้ทุกคนได้เหมือนกันแหละอืม
เมื่อกี้ผ้าขาว
ผ้าขาวฉีกเป็นสอง
<laughs> สบาย สบาย
อืมแต่ว่ามันมันมันเคยออกนะ
สบายซอ แต่ช่วงตีไปทำไมมันห้าสองห้าสองห้าสองปูก็แปดห้าสอง
มันเคยออกนะ มันเคยออกอะไรรู้ไหม
อืม
มันเคยออกศูนย์สอง
อืมเคยออกศูนย์สองแบบนี้นะ
ล่างใช่
เคยออกศูนย์สองแต่แอดประวัตินี่ตีไปเป็นห้าห้าสอง
อืม ซากับสองอืมเรามาฉีกไง
ซอ ซอ
ให้เป็นสองอันอืม
ซอซอก็สองขีดก็สอง
ใช่ซากับสอง ฉันเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนอ่ะจำได้ไหมตอนที่เพชรเข้ากรรมฐานเราเอาผ้าขาวห่อหมด
สบาย อ่า
ตอนนั้นที่บอกว่าศูนย์สอง
อืม
อืมออกศูนย์สองตอนนั้นศูนย์สองล่าง
อืมอืม
หนึ่งเก้าหกอะไรจำไม่ผิดนะ
อืม
อืมหนึ่งเก้าหกบนศูนย์สองล่าง
อืม
อืม
แต่ศูนย์สองออกออกวันนั้นออก
ใช่ออกศูนย์สอง
ออกศูนย์
หนึ่งเก้าหกบนจำได้
อืม
อืม
เอาจำได้แค่นั้น
จำได้
จำได้แค่นั้นนะ
อืมแค่นั้น
<laughs> อะไรครับวันนี้ก็มานะครับอ่ะนะครับก็รอสักนิดปู่บอกว่ารอสักนิดนะจ๊ะ
อืม อดใจรอนิดนึงอืมมันยังไม่มันยังไม่ออกหรอกนู่นวันที่สิบหกนู่น
อ่า ไม่ก็เขาอยากเอาไปใช้บางคนเขาสั่งแล้วเขารีบไง
อ๋ออันนี้เหรอ
เราก็เข้าใจ
อ๋อได้แต่ว่าไอ้นั่นรอ
เราก็เข้าใจเขาอ่าเราก็
รออีกประมาณสามสี่วันก่อนให้ฝันให้ฝันดีๆก่อน
ก็คิดว่า คิดว่าถ้าพรุ่งนี้ที่ห้าเนาะพรุ่งนี้
อืม
คืนนี้ปู่ปลุกเสกที่ห้า
ใช่
ที่หกที่เจ็ด
ก็ได้ส่ง
น่าจะไม่เกินน่าจะไม่เกินที่สิบทุกคนน่าจะได้รับนะครับอ่านะครับถ้า
อืม